สวัสดีครับผมนายพงศ์มนุษย์ทันตวิริยะชม2/3 028ครับ
มอสมาอธิบาย
อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ถามหา อย่างแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ หา A ก่อนนะครับ h นี้เราก็จะแทนค่าไปนะครับ ก็ ออกมาเป็น นี่ครับ นี่ก็จะเป็น A นะครับ เมื่อเราหา A เสร็จนะครับ เราต้องไปหา B ต่อนะครับ 9ก็จะเป็น900คูณ เขียนตัวใหญ่ไปป่ะ
อะไร
นี่ครับก็จะออกมาเป็น 22,500 cm กำลัง3นะครับ เราก็ต้องแปลงค่าเป็น m กำลัง3นะครับ โดยใช้ m 3ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง6 cm 3นะครับ เราก็จะต้องตัดค่านะครับตัด ก็เหลือเป็น 22,500 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 6 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.0225 m 3ครับ ต่อไปก็จะหา ส่วนนี้นะครับ โดยใช้สูตร P E L 2 H A ลบ B วงเล็บ B คูณ2 H B เอ้ย 2 B H B H จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ จับ 10 ไปคูณ 25 ให้เป็น 250 ส่วนด้วย 30 นะครับ แล้วก็วงเล็บข้างในได้เป็น 60 80 บวกด้วย 990 ครับ ก็จะตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ 2 0 เฮ้ยผมลืมตัดตัวครับ นี่เราก็ ตัดศูนย์ไหมครับ 3 600 บวก 990 ครับ ก็จะเหลือเป็น 25 ส่วน 3 คูณ 1,500 นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นเมตร ครับไป
4 โมง
เฮ้ยไอ้มนต์ บอกด้วยดิ
เอาดิเอาดิเงียบ
ไม่ได้สอบพอดีเฮ้ยเดี๋ยว
83คูณกับ 1,500 นะครับ นี้ก็เท่ากับ 1 2 4 5 0 cm 3ตอนนี้มันยังเป็น cm 3แล้วต้องเปลี่ยนเป็น m ยกกำลัง3นะครับ โดยใช้10ยกกำลัง cm 3ก็ตัด cm 3ไปนะครับก็จะเหลือเป็น 1 2 4 5 0 ส่วนด้วย10ยกกำลัง3เอ้ย10ยกกำลัง ก็จะได้เป็น 0.01245 m 3ครับ แล้วเราก็ เราต้องเอาไปลบกันนะครับ เพราะว่าโจทย์ถามว่า ปริมาณมีค่าต่างกันเท่าไหร่ มันมีค่าแตกต่างจากกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะต้อง เอา ปริมาตร v แรกมาลบกับ v นี้ v ที่สองนะครับ เป็น v แรก v สอง อันนี้เป็น v 1ครับ แล้วนี้เป็น v 2 v 1ลบ v 2 5 1 0.025ลบกับ 0.01245 ที่เหลือเป็น
อืม
0.0225 ลบกับ 0.01245 นะครับ ก็จะไปได้คำตอบเป็น 0 0.0105 m 3ครับ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อแรกครับ เสร็จแล้วครับ